สวัสดีครับ ผมตะโมโนสำหรับคลิปนี้ก็อยู่ผมในเกม Cabal Mobile นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำสถานที่เก็บเลเวลแบบขึ้นเร็วมากๆนะครับสำหรับคนที่เลเวล 140 จนถึงเลเวล 155 นะครับจะเป็นสถานที่อะไรเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
ก่อนจะไปดูเนื้อหาในคลิปนะครับ เรามาดูกิจกรรมดีๆของทางเกม Cabal Mobile ก่อนนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็มีกิจกรรม 2 กิจกรรมเข้ามานะครับ ก็อยู่ในช่วงวันที่ 2 มิถุนาถึง 15 มิถุนา65 ก็เป็นกิจกรรมนะครับ รับตั๋วแลกบัตรเข้า dungeon นั่นเองนะครับ แล้วก็กิจกรรมรับลูกอมนะครับแลกไอเทมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุดหรืออาวุธนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากได้ตั๋วเข้า dungeon แบบฟรีๆหรือว่าอยากได้ชุดบวก 15 นะครับ ก็สามารถมาร่วมกิจกรรมนี้ได้โดยทางเกม Cabal Mobile จะส่งไอเทมให้เราทุกวันนะครับ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมเข้าไปรับไอเทมกันด้วยนะครับ
ครับสำหรับสถานที่เก็บเลเวลนะครับสำหรับคนที่ช่วงเลเวล 140 จนถึง 155 นะครับ ก็จะเป็นนะครับดันนะครับ 135 นะครับ แต่ว่าวันนี้จะแนะนำดัน B2F นะครับ เพราะว่าคลิปที่ผ่านมานะผมแนะนำดัน B1F ไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้จะแนะนำดัน B2F นะครับ ซึ่งเราจะไปดูกันว่ามันแตกต่างกันไหมนะครับ ก็ไปนะครับเป็นใบดันสีเขียวนะครับสำหรับดันนี้นะครับ คลิปที่แล้วเป็นใบดันสีแดงครับ วันนี้ก็เป็นใบดันสีเขียวเราไปดูกันนะครับ ก็จะเป็น B2F นะครับ ก่อนจะเข้าไปนะครับ ผมก็ให้ดูไอเทม rare ในดันนี้ก่อนนะครับ ที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับ ก็จะมี Amulet of Resist บวก 3 นะครับ ก็จะแตกต่างกันกับในส่วนของ ไม่แตกต่างนะครับ ตัวนี้เหมือนกันกับ B2F นะครับ แต่ว่าจะมีตัวที่เพิ่มเข้ามานะครับ ก็จะเป็น Defensive Earring บวก 5 นะครับ ตัวนี้เพิ่มเข้ามาแล้วก็ Earring of Guard นะครับบวก 9 นะครับ ที่เพิ่มเข้ามาแล้วก็ในส่วนของรถมอไซค์นะครับ ก็จะมีรถมอไซค์ทั้งส่วนของ Blue แล้วก็ RW3 นะครับ แล้วก็ในส่วนของเจาะรูระดับสูงกับเจาะรูระดับสูงสุดนะครับ เป็นเจาะขาวนั่นเองนะครับ ก็มีเหมือนกันตัวนี้ราคาดีมากๆนะครับ แต่ว่าแนะนำก่อนว่าวันนี้เราไปเก็บเลเวลนะครับ เราไม่ได้ไปหาไอเทม แล้วก็ที่เพิ่มเข้ามาก็จะมีในส่วนของ ทหารรับจ้างนะครับ 4 ตัวด้วยกันนะครับ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูในดันกันครับ เมื่อเราเข้ามานะครับ เราก็กดรับ quest นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ไปยังสถานที่ต่อไปได้เลยนะครับ ซึ่งในส่วนนี้นะครับ ก็จะให้เวลาเราทั้งหมด 1 ชั่วโมง 20 นาทีนะครับ ก็นี่ครับเข้ามานะครับ เข้ามาในจุดแรกได้เลยนะครับนี่ครับตรงนี้นะครับ สำหรับจุดนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะเก็บเลเวลได้แบบยาวๆนะครับสำหรับใครที่อยากจะเก็บเวลนะครับ ในส่วนนี้นะครับ monster จะเลเวล 142 แล้วก็จะเกิดตลอดนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกันกับดัน 135 ที่เป็นใบดันสีแดง ในส่วนของดันตรงนั้นนะครับ monster จะเลเวล 140 นะครับสำหรับจุดนี้ก็จะเลเวล 142 นะครับ ซึ่งจะแตกต่างกันอยู่2เลเวลนะครับ เราสามารถเก็บได้แบบยาวๆ ในส่วนนี้ monster จะ เกิดมา ตลอดนะครับ ซึ่ง เราไม่ต้องไปจุดไหนให้ยุ่งยาก ถ้าเกิดใครเก็บตรงนี้แล้วเลเวลขึ้นดีนะครับ ก็สามารถเข้ามาจุดนี้แล้วเก็บได้เลย จะไม่เหมือนกับดัน 135 ที่เป็นใบดันสีแดง เพราะว่าในส่วนนั้นนะครับ เราจะเจอกับบอสก่อนใช่ไหมครับ ถ้าเกิดเราจะไปในจุดที่ monster ชุกจริงๆ เราจะต้องกำจัดบอสตัวนั้นให้ได้ก่อน ซึ่งเวลาใน 1 ชั่วโมงของเราที่เราได้จากดันนั้น เราก็ต้องแบ่งไปกับการกำจัดบอสนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดในส่วนนี้นะครับ เราก็ไม่ต้องไปไหนครับ ไม่ต้องไปกำจัดบอส ไม่ต้องเสียเวลาที่เขาให้เรานะครับ 1 ชั่วโมง 20 นาที เราสามารถ ที่จะเก็บเลเวลตรงนี้ได้แบบยาวๆเลยนะครับ แต่ว่าแนะนำว่าจุดนี้นะครับให้ตั้งค่านะครับ ในส่วนของการโจมตีเนี่ยให้เป็นจุดปัจจุบันนะครับ เราจะได้ไม่ต้องวิ่งไปไหนนะครับ โอเคครับ ทีนี้นะครับ เราไปดูจุดต่อไปบ้างนะครับสำหรับจุดนี้ที่ เราเก็บเลเวล ถ้าเรารู้สึกว่ามันช้าเราก็ย้ายไปสถานที่ต่อไปนะครับ แต่ว่าการจะย้ายไปสถานที่ต่อไปเนี่ยผมบอกเลยว่า ถ้าเกิดใครไม่รู้เทคนิคนะครับ บอกเลยว่าไปไม่ได้แน่นอนนะครับทำไมถึงไปไม่ได้ใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ก็คือจุดนี้นั่นเองนะครับ ในการที่จะไปจุดต่อไปนะครับ เราจะต้องผ่านตรงนี้เข้าไปนะครับ นี่ครับ เราจะต้องผ่านตรงนี้นะครับ แต่ว่ามันจะเข้าไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันมีเงื่อนไขสำหรับเงื่อนไขในการที่จะผ่านนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ การที่จะผ่านจุดนี้นะครับ ผมแนะนำว่าให้เราตั้งค่าให้เป็นจุดใกล้หรือไกลก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดโจมตี ทีนี้มันจะมีวิธีนะครับสำหรับการที่จะผ่าน ถ้าเกิดเรากำจัด monster นะครับ เดี๋ยวผมจะแปลงร่างให้ดูนะครับ ถ้าเกิดเรากำจัด monster นะครับ ขอแปลงร่างก่อนนะครับ นี่ครับ มันจะสัมพันธ์กับ quest การผ่านก็คือ 2 ตัวที่ยืนอยู่ด้านซ้ายกับด้านขวานะครับ ไอ้ monster ที่เกิดมาตรงกลางเนี่ยไม่เกี่ยวนะครับ มันจะสัมพันธ์กัน 2 ตัวนี้นะครับ เพื่อนๆลองดูนะครับ ถ้าเกิดผมกำจัดตัวนี้นะครับ คือเราจะต้องกำจัดมันให้หมดนะครับ พร้อมกันนะครับ เราถึงจะสามารถผ่านได้สมมติว่าผมกำจัดตัวนี้ก่อนนะครับ กำจัดเสร็จนะครับ แล้ววิ่งไปกำจัดตัวนั้นครับ วิ่งไปกำจัดตัวนี้ต่อนะครับ นี่ครับ วิ่งกำจัดตัวนี้ต่อนะครับ โดยใช้ skill buff โจมตีแรงช่วยด้วยนะครับ นี่ครับ โจมตีนะครับ สังเกตนะครับ สังเกตด้านซ้ายนะครับ นี่ครับ เกิดมาทันทีครับ แล้วทีนี้นะครับ เราก็จะผ่านไม่ได้นะครับ เพราะว่าเห็นไหมครับ ต้องปฏิบัติตามเงื่อนไขก่อนถึงจะดำเนินการได้นะครับ ทีนี้นะครับ วิธีที่จะทำก็คือนะครับ ต้องกำจัดฝั่งใดฝั่งหนึ่งก่อนนะครับ แต่ว่าอย่าให้มันตายนะครับ ให้เลือดเหลือน้อยที่สุดนะครับ แล้วโจมตีอีกประมาณ 1-2 ครั้งมันตายนะครับ นี่ครับ พอครับ แค่นี้พอครับ เลือดเหลือนิดนึงนะครับ มากำจัดฝั่งนี้ครับ ทีนี้ครับ ฝั่งนี้กำจัดให้ตายได้เลยนะครับ นี่ครับกำจัดให้ตายได้เลย เมื่อกำจัดทั้งสองฝั่งเสร็จนะครับ ตรงนี้กำจัดได้เลยครับ แล้วก็วิ่งไปกำจัดไอ้ตัวเมื่อกี้อีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ครับตัวนี้ครับ วิ่งมากำจัดเลยครับ นี่ครับ กำจัดให้ตายหลังจากนั้นนะครับ ก็รีบวิ่งครับ วิ่งครับก่อนมันจะเกิดนะครับ รีบวิ่งครับนี่ครับ เราก็จะสามารถผ่านไปได้นั่นเองนะครับ เมื่อเราผ่านมาแล้วนะครับ เราก็ ไปยังสถานที่ต่อไปได้เลย ถ้าเกิดใครอยากเก็บในส่วนที่ Monster Level สูงกว่านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกว่าในส่วนไหนนะครับ ก็ต้องกำจัดตรงนี้แล้วก็ผ่านไปยังจุดต่อไปให้ได้ เนี่ยครับเมื่อประตูพังนะครับ เราก็ไปยังสถานที่ต่อไปได้เลยนะครับ นี่ครับ พอมาถึงจุดนี้นะครับ เราอาจจะต้องกำจัดเจ้าบอสตัวนี้ก่อนนะครับ ก็ต้องกำจัดมันให้ตายก่อนถึงจะไปยังจุดต่อไปได้นั่นเองนะครับ นี่นะครับเมื่อเรากำจัดได้นะครับ เราก็ไปยังสถานที่ต่อไปได้เลยนะครับ ก็วิ่งมารับ quest ตรงนี้ก่อนนะครับ นี่ครับรับ quest นะครับ จากนั้นก็ ไปยังสถานที่ต่อไปได้เลยนะครับ นี่ครับก็ไปยังสถานที่ถัดไปได้เลยนะครับ ขับรถไปก็ได้นะครับ นี่ครับแล้วก็มากำจัดประตูตรงนี้ก่อนนะครับ ถึงจะไปต่อได้ เมื่อประตูพังนะครับ เราก็ไปต่อได้เลยครับ นี่ครับจุดนี้แหละครับคือจุดที่เราจะเก็บเลเวลอีกจุดหนึ่งนะครับสำหรับจุดนี้นะครับ ก็มันจะมีอยู่2เสานะครับ มีเสาด้านซ้ายกับด้านขวานะครับ อันดับแรกมานะครับ เขาจะให้เรากดที่เสาแรกก่อนนะครับ เสาด้านนี้นะครับ นี่ครับ แล้วก็จะมี monster มาตรงนี้นะครับ ชุกมากนะครับ เมื่อเรากำจัดนะครับ เราก็กดเสาไปเรื่อยๆนะครับ มันจะมี monster ออกมาเรื่อยๆนะครับ ในจุดนี้นะครับ แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ออกมาแบบทั้ง 1 ชั่วโมงนะครับ แต่ว่ามันจะออกมาเยอะมากนะครับ เราสามารถเก็บตรงเนี้ยได้แบบยาวๆเลยนะครับ นี่ผมจะขอแปลงร่าง 3 เพื่อ ให้เห็นนะครับว่ามันจะเร็วแค่ไหนนะครับ เพราะว่าจะได้โจมตีแรงๆนะครับ นี่นะครับ ก็จุดนี้นะครับ แล้วเราก็จะกดเสาอีกรอบนึงนะครับ มันก็จะมี monster เกิดขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะลองกดให้ดู 2 เสานี้นะครับ มันจะมี monster ที่แตกต่างกันนะครับ เสาด้านซ้ายนะครับ จะเป็นเจ้าตัวนี้นะครับเลเวล147 ถ้าเกิดเรานะครับต่อสู้กับตรงนี้ไหวนะครับ แล้วนะครับคิดว่าEXP ขึ้นดีนะครับ ก็ให้กดเสาที่อยู่ด้านซ้ายนะครับ จะเป็นเจ้าตัวเขียวๆนะครับ ตัวเขียวใหญ่ๆนะครับ ออกมานะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเรารู้สึกว่าไม่ไหวนะครับ หนักจริงๆนะ เพราะว่ามันโจมตีแรงนะครับ เราก็เปลี่ยนมากดเสาด้านซ้ายนะครับ มันก็จะเป็น monster อีก พวกหนึ่งนะครับ นี่ครับ กดเสาด้านซ้ายนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ มันก็จะเป็น monster คนละแบบกันนะครับ ซึ่ง monster พวกนี้ก็จะเลเวล142 ซึ่งจะเลเวลน้อยกว่าเสา ฝั่งซ้ายนะครับ ก็เพราะฉะนั้นเราก็เลือกเอาว่าเราจะกดซ้ายหรือขวานะครับ แล้วเราก็ไปแบบนี้เรื่อยๆนะครับ ไปแบบนี้เรื่อยๆ จนกว่าเราจะผ่าน quest นะ เพราะว่า quest เขานะครับจะให้เราโจมตีแบบนี้ ผมบอกเลยว่าหลายรอบเหมือนกันนะครับ หลายรอบเหมือนกัน เมื่อเรากำจัดเสร็จนะครับ เดี๋ยวขอตั้งค่านิดนึงนะครับ ให้เป็นจุดปัจจุบันนะครับ เมื่อเรากำจัดเสร็จเราก็เลือกนะครับว่าเราจะเอาเสาซ้ายหรือเสาขวานะครับ เราก็กดได้เลยนะครับ ถ้าจะเอาฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งขวาก็กดขวานะครับ ก็จะเป็น monster ที่เลเวล 142 นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นฝั่งขวาก็จะเป็นเลเวล 147 นะครับ เราก็สามารถเลือกได้ตามใจชอบเราว่าเราไหวกับในส่วนของ monster จุดไหนนะครับ โจมตีไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อเสร็จนะครับ เราก็ไปยังจุดต่อไปนะครับ ถ้าเกิดเรา quest เสร็จนะครับ ก็ไปยังจุดต่อไปได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะมี monster ชุกเหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับว่าดันนี้เราสามารถเล่นไปได้เรื่อยๆนะครับ ใครอยากไปตีบอสก็ตีได้นะครับ สามารถผ่านไปได้เรื่อยๆ ในส่วนของ monster เนี่ยจะมีเยอะมากนะครับ ในส่วนนี้เลเวลก็จะ monster ก็จะเลเวล 142 ถึง 147 นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครขี้เกียจวิ่งแบบนี้นะครับ ก็อยู่ในจุดแรกที่ผมแนะนำเลยก็คือเข้าดันมานะครับ แล้วก็โจมตี monster จุดนั้นได้เลย เพราะว่าจุดนั้น monster จะเกิดตลอดโดยที่เราไม่ต้องวิ่งเข้ามาด้านในให้เสียเวลานะครับ เพราะฉะนั้นก็ใครที่แต่ว่าถ้าเกิดใครอยากเข้าไปเจอ monster ที่เลเวลเยอะกว่านี้ก็สามารถผ่านเข้าไปได้เรื่อยๆนะครับ แต่ว่ามันจะไม่ใช่ในส่วนที่ monster จะเกิดตลอดนั่นเอง ในจุดที่ monster เกิดตลอดนะครับ จะมีอยู่จุดเดียวนะครับ ก็คือจุดแรกที่เราเข้ามานั่นเองนะครับ โอเคครับ ถ้าใครสนใจอยากเล่นเกม Cabal Mobile นะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดได้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์โหลดไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็แนะนำนะครับสำหรับการเก็บเลเวลดัน 135 ดันสีเขียวประมาณเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันนะครับ สวัสดีครับ